ฮานะทำอะไรคะ ฮะฮานะกำลังจะทำอะไร ฮานะเตรียมทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ฮานะ9 เดือนฮานะเตรียมทำอะไรคะ ฮะ ตอนนี้ฮานะเตรียมจะทำอะไรคะ เตรียมซนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะเนี่ยตอนนี้คือซนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ เอาลงไปอีกแล้ว ทำไมชอบลงอ่ะ แต่ไหนไม่เห็นทำแบบเมื่อกี้ให้แม่ดูเลย ไหน เก็บไว้ให้ป๊าป๊าดูแล้ว ไหนยืนยังไงยืนให้ดูหน่อยสิ ยืนให้ดูหน่อย ไหนฮานะไหนฮานะเตรียมยืนแล้ว หนู9 เดือนแล้วค่ะ หนูเตรียมจะยืนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มหน้าจอเลย เบลอสิคะเนี่ยเอ้ยมันเบลออะมันใกล้ไป มันใกล้ไปอะค่ะ เอาใหม่ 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 ไหนทำยังไง ไหนทำยังไง นะ ใช่เหรอ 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 เอาบ๊ายบายก่อนก็ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนก็ได้ บ๊ายบาย <laughs>